ไอตัวที่คล้ายๆ absolute สองชั้นนั้นคืออะไรเหรอครับ
อ๋อ เนี่ยค่ะ มันคือ norm ไหนอะอยู่ไหนล่ะไหนอะ
ข้อเมื่อกี้อะฮะข้อเมื่อกี้เลย
นี่ค่ะ นี่ มัน มันคือ นี่นะ projection ของ u onto v ก็เท่ากับอะไรคะ v เดี๋ยวเขียนให้ชัดๆก่อน v dot u หารด้วยอะไรคะ หารด้วย v dot v แล้วก็คูณกับ v ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เราจำสูตรนี้ได้นะ เราต้องจำสูตรนี้ให้ได้นะ อันนี้คือสูตรที่เราเรียนในหัวข้ออะไรอะ orthogonal orthonormal อะค่ะ สี่จุดเท่าไหร่อะจำไม่ได้อะ สี่จุดหนึ่งศูนย์ป่ะ ทีนี้ v เนี่ย v คือเท่าไหร่ v คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหมเนี่ยค่ะ เราก็แทนค่าลงไปสิ เจ้านี่นะ มันก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ dot กับ x y z นะคะ แล้วแล้วไอ้เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้คือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง dot กับหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็คูณกับ v ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง v คือโจทย์กำหนดมาให้ where v equal one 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 เนี่ยค่ะ นี่ การ dot กันจำได้ใช่ไหม การ dot กันจำได้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นอะไรคะ มันก็คือหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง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 คูณหนึ่งได้หนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ก็ได้เท่ากับสามนะคะ ได้เท่ากับสามทีนี้อ่า norm ของ v norm ของ v เนี่ยค่ะ norm ของ v v คืออะไร v คือ v มันเท่ากับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เนี่ยตามที่เราที่จดให้มา แล้ว norm ของ v เราจำได้ใช่ไหม norm ของ v norm ของ v คืออะไรคะ คือ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วก็บวก z กำลังสองแล้วก็ถอด square root ของตัวเนี้ย ซึ่งอะไรคะ มันก็คือหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองมันก็เท่ากับ square root สามใช่ไหมนี้ไอ้เจ้า norm ของ v กำลังสองก็คืออะไรคะ square root สามกำลังสองมันเท่ากับสามก็คือตัวเดียวกัน norm ของ v กำลังสองก็คือ ก็คืออะไรคะ ก็คือ v dot v อันนี้คือ v dot v ค่ะ v dot v หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง แล้วก็หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง มาสอนหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งก็ตลกเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มาบวกกันนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามค่ะ เสร็จแล้วก็อันนี้ค่ะ ถ้าถ้า norm เนี่ย สมมติว่า v เท่ากับ x y z ใช่ไหม ก็คือ x กำลังสอง square root กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองแล้วก็แทนค่าลงไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งกำลังสองก็ได้ square root สองนะคะ แล้ว norm ของ v เนี่ยมัน norm ของ v กำลังสองใช่ไหม ก็ square root สามกำลังสองก็เท่ากับสามโอเค ก็คือเขาแทนที่เขาจะเขียน v dot v เขา v dot v ก็คือ norm ของ v กำลังสองนั่นเองมีค่าเท่ากันนะคะมีใครจะถามอะไรไหมคะ วันนี้วันนี้โอวัลตินไปสองแก้วค่ะ ช่วงบ่ายเนี่ย ช่วงที่สอนเราเนี่ย เพราะว่าครูต้องการน้ำอุ่นๆ ไปกินน้ำอุ่นอย่างเดียวก็ มันก็ไม่ไหว มันต้องเพิ่มน้ำตาลด้วย น้ำตาลมันให้พลังงาน ดังนั้นก็เลยโอวัลตินน่าจะเหมาะที่สุด หมดไปสองแก้วค่ะ ถึงถึงแบบว่ามีเรี่ยวแรงที่จะสอนนะคะ ไม่งั้นก็ <laughs> เสียงแหบ เสียงหาย ต้องจิบน้ำตลอด ตอนนี้ก็ยังจิบน้ำอยู่นะคะ มีใครจะถามอะไรอีกไหมคะไม่แน่ใจว่าครูจะได้สอนเราอีกหรือเปล่านะ เราเราเป็นรุ่นแรกที่ที่หลักสูตรสี่ปีหรือเปล่าคะ หรือว่ารุ่นที่สอง รุ่นที่สองเนาะ เรารุ่นที่สองเพราะว่ามีพี่ปีสามเป็นรุ่นแรกนะคะ สงสัยครูจะได้สอนเราตอนอยู่ปีสี่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนหลักสูตรใหม่เนี่ย วิชาเอกมันน้อย เราได้เรียนวิชาเอกน้อยมากค่ะ ดังนั้นเนื้อหาคณิตศาสตร์เราจะได้น้อยมาก เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะคะ เมื่อเทียบกับหลักสูตรเก่าเนี่ย เราได้เรียนน้อยมาก มันน่ากลัว ก็คือคนคนเขียนหลักสูตรอะกับคนเรียนแล้วก็คนสอนคนละคนกัน เขาเลยไม่ค่อยรู้ปัญหา เขาไม่รู้ปัญหาที่แท้จริง ว่าเราควรที่จะสิ่งที่เราควรที่จะได้จริงๆอะที่นักศึกษาควรจะได้จริงๆ แล้วไปสอนนักเรียนอะมันคืออะไร นู่นอะเขาอยู่บนหิ้งค่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแก้ไขอะไร เราก็ทำตามหน้าที่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องศึกษาเพิ่มเติมเองนะคะ เรารู้จุดด้อย ดังนั้นเราก็แก้ปิดจุดด้อยของเรานะคะ มีใครจะถามอะไรไหม ถ้าไม่มีใครถามมาดูแบบฝึกหัดนะคะ มีเจ็ดข้อ จะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยให้ด้วย ไหนล่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ Chapter six Linear Transformations. Use the definition of a linear transformation that was given in this section to show that the function t map จาก อาร์ สอง ไป อาร์ สอง given by the formula นี่นะคะ is a linear transformation นะคะ เขาให้เราพิสูจน์ว่า t เนี่ย ซึ่งนิยามโดยนี้นะคะ เป็น linear transformation ก็คือให้เช็คสองข้อนี้นะคะ ข้อแรกก็คือหยิบสมาชิกในโดเมนของของอะไรมาของ อาร์ สอง มานะคะ สมาชิกใน อาร์ สอง มานะคะ เอามาสองตัว ซึ่งหน้าตาสมาชิกใน อาร์ สอง นี้ต้องเป็นหน้าตาไงคะ x y กับอะไรเอ่ย ต้องเป็นสอง component นะคะ อันนี้มันมันมัน อันนี้คือสมมุติเฉยๆ นี่มันแค่ตัวเดียวนี่ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราต้องหยิบสมาชิกมาให้ถูกต้องนะ เนี่ยค่ะ เราก็แสดงข้อที่หนึ่งเอามาบวกกันแล้วมันเท่ากัน คือจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรคะอ่ะลบออกใหม่ก็ได้ มันมันคือข้อที่หนึ่งเนี่ย ที พี to prove นะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือข้อที่หนึ่ง ที่ map x y บวกกับอะไรอีกตัวหนึ่งเอาอะไรอีก x y แล้วอะไรอีก เอาอะไรดี S T แล้วกัน S T นะคะ แล้วแต่เราจะไปตั้งนะ มันมันเท่ากับ t x y บวกกับ t s t หรือไม่นะคะเนี่ย มันเท่าไหมเช็คข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เช็คข้อที่สองก็คือ t c x y มันเท่ากับ c t x y หรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ ไปเช็คสองข้อนี้ โดยทำการส่ง ส่งไปเนี่ยค่ะ ส่ง x y ไป ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าต้องบวกกันก่อนนะ อันนี้บวกกันก่อนนะคะ บวกกันเสร็จก่อน ให้มันเป็นสมาชิกตัวเดียวก่อน นี่มันเป็นสองสมาชิกนะ หยิบสองสมาชิกมาบวกกัน รวมกันเป็นหนึ่งสมาชิก เสร็จแล้วก็ส่งมันไป map มันไปที่นี่นะคะ แล้วก็ transform ออกมา ตามสิ่งที่ define ไว้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเหมือนกันนะคะ Use the definition of a linear transformation given in this section to show that the function อาร์ สาม ไป อาร์ สอง นะคะ ทีนี้เป็น อาร์ สาม นะ ดังนั้นเราต้องหยิบสมาชิกที่เป็น อาร์ สาม มาสองตัวนะคะ อาร์ สาม มาสองตัว หยิบสมาชิกให้ถูกด้วยนะ อันนี้เป็นการเช็คความเข้าใจนะคะว่าเราเข้าใจไหม เรากำลังยืนอยู่ตรงไหน อยู่ในสถานะไหนนะคะ เราทำตัวถูกไหมนะคะ แล้วก็เช็คว่ามันเป็น linear transformation ก็คือเช็คสองข้อเหมือนข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ Determine จงพิจารณา whether the function is a linear transformation. Justify your answer. ก็เหมือนกันนะคะ เช็คว่า t เนี่ยเป็น linear transformation ซึ่ง define ไว้ให้ตามนี้นะคะ Determine ให้พิจารณาว่า t เป็น linear transformation หรือไม่นะคะ โดย t เนี่ย map จากเมทริกซ์ขนาดสอง by สอง ไปที่ real นะคะ map จากเมทริกซ์แล้วกลายเป็น real นะคะ เราต้องเข้าใจ status สถานะณตอนนั้นให้ดีนะคะ แล้วเราแล้วเราต้องรู้ตัวเสมอ ต้องมีสติเสมอว่าเรายืนอยู่ที่เมทริกซ์หรือว่ายืนอยู่บนจำนวนจริง หรือว่ายืนอยู่บน อาร์ สอง อาร์ สาม นะคะ อันนี้เป็นการเช็คความเข้าใจของเรา เช็คสองข้อนะ ข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่เหมือนกันค่ะ อันนี้ส่งเมทริกซ์ไปนะ ส่งเมทริกซ์ไป map ไปเป็น real ค่ะ นี่คือ real นะคะ ต่อไป ข้อที่สี่เป็น polynomial ก็จะใช้ p นะคะ Determine whether the function is a linear transformation. Justify your answer นะคะ ก็ส่ง polynomial ไป นี่เป็น พี สอง ก็คือ polynomial degree สองนะคะ ส่งไปก็เป็นยังคงเป็น polynomial degree สอง เช่นกันนะคะ ดังนั้นเราต้องหยิบสอง polynomial มาบวกกัน แล้วก็ส่งไปดูที่ว่ามันจะสอดคล้องกับข้อที่หนึ่งไหม แล้วก็ข้อที่สองไหมนะคะ โอเคนะ เป็นเมทริกซ์แล้วก็เป็น polynomial นะคะ อันนี้เป็นการเช็คความเข้าใจของเราว่าเราเข้าใจไหม ถูกสถานะ กาลเทศะอะไรพวกนั้นจะถูกหรือเปล่านะคะ ว่าเรายืนอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ก็ polynomial polynomial เช่นกันนะคะ สนุกนะ กูว่าสนุกนะคะ มัน มันทำให้เราได้แบบ ได้แบบว่าต้องระวังตัว ต้องมีสติ ต่อไปข้อที่ห้า consider นะคะ the basis S เท่ากับ วี หนึ่ง วี สอง for อาร์ สอง where วี หนึ่ง เท่ากับเท่านี้ แล้วก็ วี สอง เท่ากับเท่านี้นะคะ อันนี้กำหนดมา แล้วก็ T เนี่ย T เนี่ยนะคะ map จาก อาร์ สอง ไป อาร์ สาม ค่ะ คือเราต้องดูด้วยนะว่ามัน map จากเซตไหนไปเซตไหน vector space ไหนไป vector space ไหนนะคะ map จาก อาร์ สอง ไป อาร์ สาม ดังนั้นเวลาที่เราจะเช็คเนี่ย เราต้องหยิบสมาชิกใน อาร์ สอง มาสองตัวนะคะ เช็คข้อแรกอ่ะ เขาบอกว่า be a linear transformation such that อ่า นี่ไม่ต้องเช็ค เขาบอกว่ามัน be แล้ว ก็คือมันเป็นแล้วอ่ะ เป็น linear transformation แล้ว ซึ่ง ที วี หนึ่ง เท่ากับเท่านี้ แล้วก็ ที วี สอง เท่ากับเท่านี้นะคะ แสดงว่ามันสอดคล้องสองข้อเรียบร้อยแล้ว Find a formula for T x หนึ่ง x สอง ก็คือหาสูตร for x หนึ่ง x สองนะคะ แล้วก็ use formula to find t สองลบสาม เหมือนในตัวอย่างสุดท้ายค่ะ เหมือนตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายเป็น projection ใช่ไหม เนี่ย ก็คือให้ให้หาตัวเนี้ย t x y z หาสูตรมันมา ได้สูตรแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วก็ compute ที่เป็นเฉพาะเจาะจง compute t ห้าศูนย์ห้า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ find the formula t x หนึ่ง x สอง แล้วก็ use formula t x หนึ่ง x สอง เนี่ย คำนวณตัวเนี้ย t สองลบสามนะคะ นะแล้วก็ไปฝึกทำมานะคะ ข้อที่ห้า ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกก็เป็นไงคะ Consider the basis S มี สาม ตัวนะ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ก็กำหนด วี หนึ่ง วี สอง วี สาม มา ซึ่ง วี หนึ่ง วี สอง วี สาม เป็นสมาชิกใน อาร์ สาม นะคะ แล้วก็ให้ T เนี่ย map จาก อาร์ สาม ไป อาร์ สอง be a linear transformation เป็น linear transformation เรียบร้อยแล้วนะคะ คือมีสมบัติสอดคล้องสองข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการ define ที วี หนึ่ง มาให้ว่าเท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ ที วี สอง ที วี หนึ่ง เนี่ย วี หนึ่ง อยู่นี่นะ map จาก อาร์ สาม ได้ อาร์ สอง เนี่ยค่ะ อันนี้คือ อาร์ สาม นะ map จาก อาร์ สาม ได้ อาร์ สอง เนี่ยได้ อาร์ สอง แล้วก็ ที วี สอง ที วี สอง เนี่ย วี สอง เป็น อาร์ สาม ไปได้ อาร์ สอง แล้วก็ ที วี สาม ได้ อาร์ สอง นะคะ Find the formula ให้หาสูตรอะค่ะ ก็คือสูตรมันก็จะติดอยู่ในรูป x หนึ่ง x สอง x สาม อะค่ะ and use formula to find t เจ็ด สาม เจ็ดนะคะ สนุกนะคะ ข้อที่หกแล้วนะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ Let วี หนึ่ง วี สอง วี สาม be vector in a vector space V and T map จาก V ไป อาร์ สาม is linear transformation for which ที วี หนึ่ง เท่ากับอันนี้ แล้วก็ ที วี สอง เท่ากับอันนี้ แล้วก็ ที วี สาม เท่ากับอันนี้นะคะ อันนี้คือ V นะ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม Find สอง วี หนึ่ง ลบ สาม วี สอง บวก สี่ วี สาม นะคะ เราก็ไปไปจัดแจงมา ไปทำการดูว่าโจทย์ให้อะไรมา แล้วเราก็พยายามดิ้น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 เพื่อให้ได้ตัวนี้นะคะ โอเคนะ มีใครสงสัยไหมคะ ทีนี้ครูจะให้เวอร์ชันภาษาไทยไว้ให้นะคะ เวอร์ชันภาษาไทยอยู่นี่แปลเนี่ยนะคะ แปล สมมติว่าตะกี้เนี่ยครูอ่านไปแล้วเราลืมว่าทำอะไร มันก็มันไม่มีอะไรค่ะเนี่ยเห็นไหมครูก็ไปให้จงใช้บทนิยามของ linear transformation แสดงว่า T เป็น linear transformation นะคะมีแค่นี้ค่ะ เนี่ย โดยที่ T เนี่ย map จาก อาร์ สอง ไป อาร์ สอง แล้วก็ T x y x หนึ่ง x สอง นี่คือตามนี้นะคะ เนี่ย นี่คือภาษาไทยค่ะ คือแค่นี้ค่ะ ส่วนข้อสองก็แปลเหมือนข้อสามเพียงแต่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนการ map ว่า map จาก อาร์ สาม ไป อาร์ สอง แล้วก็เปลี่ยนการ define formula มาตามนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ไว้ใน เอ้ย เหมือนครูให้ไว้แล้วใช่ไหมครูให้ไว้แล้วใช่ไหมคะ ครูให้แปลให้แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเหมือนครูให้ห้องหนึ่งไปแล้ว
ให้ไว้แล้วค่ะ
โอเค ให้แล้วนะคะ อ๋อ ครูลืมใส่ข้อเจ็ดไป ข้อเจ็ดก็คล้ายๆข้ออื่นๆนั่นแหละค่ะ คล้ายๆข้อหก ก็คือทำถึงข้อเจ็ดนั่นแหละ แต่ว่าครูลืมใส่ข้อเจ็ดไป คล้ายๆข้อคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องแปลทุกข้อก็ได้ค่ะเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าครูสั่งแค่หกข้อไม่ใช่นะ ทำข้อเจ็ดด้วยนะ เผื่อครูเจ็ดข้อเจ็ดครูออกข้อสอบเนี่ย เราก็จะ <laughs> ดีใจจะโล่งแล้ว อ่ะ เราจะส่งวันไหนคะอันเนี้ย exercise chapter six เนี่ย เราสอบวันไหนจำได้ปะ ดูตารางสอบมาหรือยัง ดูตารางสอบมายังคะ วันไหนคะ วันที่สองหรือวันที่สี่คะ เอ้าวันที่สามเหรอคะ เฮ้ยสี่โมงยี่สิบละ อืม นี่นี่ขนาดสอนแบบว่าแบบแบบเร่งแล้วนะ มันสี่โมงยี่สิบเลยอะ เฮ้ยทำไมเราไปสอบ เราสอบกี่วิชาคะวันที่สาม หนึ่งวิชาแล้วเราไปรอสอบบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นเลยเหรอ ทำไมเราต้องไปสอบตอนเย็นๆด้วยอะ แล้วแล้ว แล้วตอนเช้าเรามีสอบไหม ตอนเช้าของวันที่สามไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ